ดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันเช่นเดิมนะพี่นะ เก้าสิบแปด ล้านนัดพระเครื่อง สแกน คิว อาร์ Code ก่อนนะคะพี่แล้วเราจะเป็นเพื่อนกัน ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่ เก้าสิบแปด ล้านนัดพระเครื่องนะคะพี่พี่ขาขอแจ้งข่าวหน่อยนะคะพี่นะฝากข่าวหน่อยต้นลาม่านะคะพี่ช่องต้นลาม่านะคะพี่ต้นลาม่านะคะอ่าแจ้งบอกลูกค้าต้นลาม่านะคะต้นลาม่าเขาป่วยนะพี่นะป่วยหนักด้วยแอดมิดอยู่โรงพยาบาลนะคะพี่ครั้งนี้เขาป่วยหนักนะยังไม่รู้สึกตัวเลยนะคะพี่พี่ท่านใดที่เป็นลูกค้าเขาซื้อสินค้าจากเขานะคะพี่หาถ้าฟังช่องนัดอยู่นะเอ่อเป็นการโอนเงินแล้วหรือไงทักหานัดได้ค่ะแอดไลน์นะคะพี่แจ้งภาพมานะจ๊ะอ่าแอดไลน์แจ้งภาพมาแล้วก็บอกมานะคะว่าโอนแจ้งสลิปว่าโอนเงินมาเท่านั้นเท่านี้ต้นยังไม่ได้ส่งของให้ทักหานัดได้นะคะพี่ฝากมาเลยนะคะพี่ขาเพราะตอนนี้ต้นเขาป่วยหนักค่ะพี่ยังไม่รู้สึกตัวเลยเนาะยังไม่ได้พกโทรศัพท์เลยกลัวพี่ๆจะรู้สึกไม่ดีค่ะเพราะติดต่อเขาไม่ได้นะพี่เนาะโทรศัพท์เขายังไม่ได้พกก็พี่ก็ฝากมาทางนัดได้นะคะแอดไลน์แล้วสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาก็ได้หรือโทรมาก็ได้นะคะพี่ถ้าสินค้าต้นยังไม่ได้ส่งให้หรือผิดพลาดยังไงติดต่อนัดได้เลยนะคะพี่ขาตอนนี้เขาป่วยอยู่จริงๆนะพี่เนาะจ้ะมาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยค่ะพี่ชิ้นแรกนะคะพี่เป็นพระงานประกวดนะคะพี่ค่ะเป็นท่ากระดานนะคะพี่เป็นท่ากระดานนะคะพี่ชื่อเจ้าของคนประกวดนะพี่นะร้อยตรีนะคะพี่นิรันดร์รัตน์ภูพุ่มนะนิรันดร์ภูพุ่มนะคะพี่นี่จ้ะรางวัลที่หนึ่งนะพี่เนาะนี่ตรงกันนะพี่เนาะรางวัลที่หนึ่งแบบนี้เลยนะจ๊ะเป็นเป็นอ่าหูยานะคะพี่เอ้ยพี่พูดผิดจ้ะพี่ท่ากระดานจ้ะท่ากระดานขออภัยจ้ะให้พี่ชมใกล้ๆนะนี่ติดรางวัลที่หนึ่งนะพี่นะค่ะติดรางวัลมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขาแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่จ้ะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่สวยเดิมเลยนะคะเป็นท่ากระดานนะคะพี่กรุกาญจนบุรีนะคะพี่เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินนะคะพี่ขาสวยงามแบบนี้เลยพี่ท่านใดชื่นชอบนะคะพี่อยากมีเก็บสะสมไว้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นจ้ะมาพร้อมใบประกาศแบบนี้เลยนะคะพี่ขามาคู่กันแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ <coughs> รายการที่หนึ่งขออภัยจ้ะพี่จ้ารายการที่สองต่อกันได้เลยนะจ๊ะต่อกันได้เลยรายการที่สองนะคะพี่เป็นจอบจอบใหญ่นะคะพี่ขาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ชื่อเจ้าของเดิมเลยค่ะเจ้าของนะคะนิรันดร์รัตน์นิรันดร์ค่ะนิรันดร์ภูพุ่มนะคะพี่รางวัลที่หนึ่งนะหกเจ็ดเก้าห้าสองปีสองเก้านะคะพี่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าปีสามสามนะพี่นะเป็นสนามยิมอ่ะพี่ <coughs> สนามยิม <coughs> พิษโลกนะคะพี่ขานี่สวยงามนะคะพี่เป็นจอบใหญ่แล้วใจพี่ชมองค์พระนะคะนี่ค่ะองค์พระนะเป็นจอบใหญ่สวยพี่สวยเดิมๆเลยค่ะพี่ขานี่ เนื้อสวยมากค่ะพี่เป็นของเก่านะพี่เนาะนี่สวยงามเลยพี่ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะมีใบประกาศด้วยนะจ๊ะพี่เก็บไว้ บูชาสวยงามสบายใจนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย ไม่ได้มาสองวันเลยจ้ะพี่เพราะมัวแต่ไปเยี่ยมต้นลาม่าอยู่นะคะพี่เขาป่วยจ้ะพี่ เนาะ หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะพี่จ้ะต่อมานะคะพี่นี่เสื้อเกราะฝั่งธนนะคะพี่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่นี่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะ เป็นเหรียญรุ่นแรกหรือเปล่าเออเหรียญรุ่นแรกพี่นี่ชื่อเจ้าของเดิมเลยนะคะพี่เจ้าของพระเป็นนิรันดร์ นิรันดร์ภูพุ่มนะคะพี่ขานี่ค่ะนี่เป็นของคนเขาเก็บไว้นะพี่เนาะเขาเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่าลูกเขาก็เอามาเหมาให้นัดนะคะพี่มีใบแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูที่องค์พระหลวงพ่อไปนะพี่นานี่กล่อง สวยงามมากเลยค่ะคนหวงของอะพี่เขาเก็บอย่างดีเลย นี่ พี่นะ สวยงามนะคะพี่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคมเนี้ยพี่นะคมลึกเลยนี่ ถือว่าสวยงามนะพี่นะนี่ถ้าพี่ท่านใดชอบนะทักนัดได้เลยศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้าฝากอีกทีนะคะเผื่อพี่ท่านใดเพิ่งเข้ามาชมนะเกี่ยวกับต้นลาม่านะคะพี่ถ้าเกิดว่าทักหาเขาไม่ได้ติดต่อนัดได้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะต่อมานะคะพี่ขา เป็น นี่ค่ะพิมพ์พิมพ์ พิมพ์มณฑลนะคะพี่เนาะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยเลยหลวงปู่ศุขนี่นัดไม่ถนัดเลยพี่นี่ จ้ะงานเดียวกันนะคะพี่งานเดียวกันเลยนี่ นี่ เหรียญพิมพ์ประประมา ประมาณมงคลเหรอพี่เหรอนี่ประธานมงคลเหรอพี่เหรอนี่ขออภัยจริงๆนะคะพี่ถ้าอ่านผิดนะปีหกศูนย์ นี่จ้ะนี่ นี่ ให้พี่ชมนะคะนี่จ้า นี่สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่มีรอยจานเก่าๆลึกๆอยู่นะจ๊ะพี่นี่จานในเนื้อพระแบบนี้ นะคะพี่ขานี่องค์นี้นะคะจะมาพร้อมใบเรียบร้อยเลยนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะจ๊ะพี่จ๋ารับทั้งหมดนะจะลดให้พิเศษเลยนะคะพี่ <coughs> สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทอันนี้ชื่อของคุณนิรันดร์นะคะพี่ภูพุ่มเนาะ เอ่อ ร้อยตำรวจตรีนะจ๊ะพี่ <coughs> เป็นของเก่านะพี่เนาะชอบองค์ไหนทักได้เลยนะจ๊ะมาเริ่มที่พระโปรโมชั่นของเราดีกว่านะคะพี่องค์ละหกร้อยนะจ๊ะพี่องค์ละหกร้อยนี่ นี่นะซูมให้พี่เห็นเลยไม่ต้องไปเสียเวลาซูมเลยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นยันอุแบบนี้นะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ปิดตานะพี่นะสวยงามมากเลยหกร้อยบาทองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ต่อมาเป็นหลวงปู่เอี่ยมเช่นกันค่ะพี่ขา วัดหนังเช่นกันนะคะพี่เนื้อพายเงินเนาะพี่เนาะยันยุงใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ นี่จ้า หกร้อยเช่นกันนะคะพี่หกร้อยบาทนะคะต่อมานะคะพี่เป็นเมฆสิทธิ์นะคะพี่เป็นสังกระจายนี่ค่ะพี่ลงทองมาแบบนี้เลยตรงหลังมียันอุแบบนี้นะคะพี่ขาใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะนี่สวยๆงามๆแบบนี้เลยหกร้อยเท่านั้นค่ะพี่ขาโปรโมชั่นร้านนัดมีทุกวันนะคะพี่องค์ละหกร้อยเนาะช่วงนี้ไม่มีองค์ละสามร้อยต้องขออภัยนะจ๊ะพี่นี่เป็นอะไรคะพี่เฟียนพ่อแก่นะคะพี่หลวงปู่บุญนะพี่เนาะเฟียนน้อยๆไปเลี่ยมขึ้นคอได้เลยพี่รักสวยๆเลยพี่นี่ หกร้อยเช่นกันนะคะพี่หกร้อยบาท <coughs> อันนี้ไม่ทราบค่ะพี่ลักษณะคล้ายจอบนะพี่เนาะเหมือนจอบหลวงพ่อเงินไหมพี่อ่าหลวงพ่อเดิมพี่จอบหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จับกระเช้ามาแบบนี้เลยนะคะพี่จอบหลวงพ่อเดิมไม่ค่อยได้เห็นนะคะพี่ขานี่ค่ะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะนี่จ้าต่อมานะคะเป็นเหรียญพระพุทธค่ะพี่ขามีพระพุทธสองข้างนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้าตามด้วยนี่ค่ะพี่เหรียญทองแดงสวยๆเลยหลวงพ่อคงนะคะพี่วัดบางกระพร้อมนะพี่เนาะนี่เหรียญนี้สวยนะพี่นะนี่ลาผลพูนทวีนะคะพี่หกร้อยเท่านั้นจ้าพี่จ๋าหกร้อยตามด้วยนี่จ้ะพี่พระปิดตานะคะพี่สายใต้นะพี่เนาะนี่ปิดตาสายใต้พี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะเก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่ค่ะองค์นี้นะคะพี่จะหกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทนะคะต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้าหลวงปู่เอี่ยมพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเป็นหล่อโบราณนะพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่สวยงามนะหกร้อยบาทเท่านั้นหล่อโบราณนะคะพี่ต่อมานะคะเป็นหลวงพ่อจั่นนี่หลวงพ่อจั่นนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยถ้าพี่ท่านใดชื่นชอบนะโปรโมชั่นมีเหมือนเดิมนะคะพี่ส่งในประเทศไทยลดทันทีสององค์ หนึ่งพัน บาทค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบนะคะจ้ะสำหรับพี่ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเมืองนอกต้องขออภัยนะพี่นะค่าส่งมันแพงพี่เลยลดไม่ได้ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะจ๊ะพี่อันนี้อันนี้นะคะหกร้อยบาทนะจะลดอย่างอื่นให้แทนนะจ๊ะพี่อย่าโกรธอย่าเคืองกันเลยต่อมานะคะนี่จ้าเป็นหลวงพ่อผางนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยเป็นหลวงพ่อผางนะคะพี่หลวงพ่อผางนะพี่นะเป็นคล้ายๆเหรียญหล่อนะพี่เนาะนี่คล้ายๆหล่อแบบนี้หลวงพ่อผางพี่สวยงามเช่นกันหกร้อยบาทจ้าต่อมานะคะพี่เป็นกิ่งจอมฟูบินนะคะพี่นี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะจอมฟูลินนะคะจะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้าพระปิดตานะคะพี่พระปิดตาอันนี้ไม่ทราบที่นะจ้ะไม่ทราบที่นะคะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะหกร้อยบาทนะจ้ะต่อมานะคะพี่ <coughs> นี่จ้า หลวงพ่อทาพี่มีสององค์นะนี่สวยงามจ้ะนี่นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทานะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกัน องค์ที่สองนะคะพี่นี่จ้าองค์ที่สองนี่สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ขานี่หกร้อยบาทเช่นกันนะจ้าจ้าต่อมานะคะพี่ เป็น นี่จ้ะ พุทโธใหญ่นะจ๊ะพี่อันนี้พุทโธใหญ่ไม่ใช่พุทโธน้อยนะพี่เนาะนี่พุทโธใหญ่ คุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่หกร้อยบาท แล้วก็ปิดตานะคะพี่ปิดตานะคะปิดตาคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ ไม่ใช่นะดูก่อนปิดตาหลวงพ่อกลวยพูดผิดจ้าขออภัย ปิดตาสังกระจายปิดตาหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นี่ยันของหลวงพ่อกลวยยันตุ๊กตานะคะพี่ขออภัยพูดผิดเนาะจะหกร้อยบาทจ้าหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ตามด้วยนี่หลวงปู่ทวดค่ะพี่อันนี้เป็นของแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะพี่นะนี่เคยเห็นที่มาพร้อมสร้อยค่ะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเป็นของคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะหกร้อยบาทจ้าต่อมานะคะพี่จะไปที่โปรโมชั่นองค์ละเจ็ดร้อยแล้วนะจ๊ะเริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยพี่ สวยมากพี่ นี่หลวงปู่สุขพี่จ๋าสองหน้าพิมพ์สองหน้านะคะพี่ นี่พิมพ์สองหน้าไม่ค่อยได้เห็นนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทจ้า เจ็ดร้อยบาท อันนี้เป็นเลี่ยมมาแล้วนะคะพี่เป็นเนื้อสีดำเนาะพุทโธน้อยนะพี่เนาะแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่อันนี้เป็นพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนเนื้อสีดำแบบนี้นะคะพี่หกเจ็ดร้อยบาทจ้าเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้า นี่ หลวงพ่อเกษมปีหนึ่งแปดนะคะพี่ นี่ หลวงพ่อเกษมปีหนึ่งแปดนะคะพี่ นี่เลี่ยมมาเรียบร้อยเลยนะคะขึ้นคอได้เลยนะพี่เนาะ แป๊บหนึ่งนะพี่ อ่าอันนี้เป็นเนื้อเงินนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเกษมเนื้อเงินนะคะพี่เลี่ยมเงินเลี่ยมเงินพูดผิดจะเลี่ยมเงินนะคะพี่ปีหนึ่งแปดนะคะพี่องค์นี้เป็นองค์เลี่ยมเงินเนาะพี่เนาะนั้นขอดูหน่อยนะแป๊บหนึ่งนะค่ะพี่เดี๋ยวข้ามรายการหลวงพ่อเกษมไปก่อนพี่ผิดพี่หลวงพ่อเกษมผิดราคาไปหลังๆก่อนพี่อันนั้นเป็นเลี่ยมเงินนะดูผิดโทษทีนะจ๊ะพี่นี่หลวงพ่อตาบนะพี่นะนี่ วัดมะขามเรียงนะพี่นะหลวงพ่อตาบนี่พี่ท่านใดชื่นชอบนะเจ็ดร้อยบาทจ้า <coughs> อันนี้เป็น เรียกอะไรพี่หลวงปู่สดหรือเปล่าพี่ใช่ไหมวัดปากน้ำอ่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำพี่ที่สร้างน้ำเต้าอ่ะพี่น้ำเต้าก็สมเด็จอ่าสมเด็จองค์เล็กๆอ่ะพี่เนาะน่าจะใช่นี่จ้ะพี่สวยนะจ้ะหกเจ็ดร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็น นี่จ้าพี่ วัดกาหลง อาจารย์ตีใหญ่อะพี่ หลวงปู่สุด วัดกาหลงนะพี่นะนี่ เลี่ยมมาเรียบร้อยเลย ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ขานี่จ้ะ <coughs> เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ เป็นเหรียญอายุยืนนะคะพี่ หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะคะพี่ เหรียญอายุยืนนะพี่นะ หลวงปู่ศรีนะพี่นะ นี่เจ็ดร้อยบาท สวยงามพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่มาชมนี่จ้า นี่วัดดอนยายหอมหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นอันปากก้านะคะพี่รุ่นสุดท้ายนครปฐมนะพี่ปีหนึ่งแปดนะ วัดดอนยายหอมนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทพี่สวยเหรียญนี้สวยนะจ้ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นแปะลงสีนะคะพี่แปะลงสีนะ นี่จ้านี่ ท่านอาจารย์โง่กิม ง้วนนะจ๊ะพี่นี่แปะลงสีนะพี่เนาะนี่ โง่กิมโคยนะคะพี่เอาแปะลงสีถ้าอ่านผิดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยนะจ๊ะพี่ถ้าอ่านผิดเนาะบางทีมันเห็นไม่เลือนลางอ่ะพี่เนี่ย สวยๆนะจ๊ะเหรียญทองแดงนะพี่เนาะเจ็ดร้อยจ้ะ ต่อมานะจ๊ะพี่ นี่เลยจ้าแป๊บนึงนะจ๊ะนี่จ้า <coughs> นี่เต่า มีคำว่าหมงนะคะพี่เจ็ดร้อยเช่นกัน เต่านะคะพี่ มีคำว่าหมงนะคะพี่เจ็ดร้อยเช่นกันนะพี่นะเจ็ดร้อยเช่นกัน จ้ะ ต่อมานะคะพี่หาต่อมานะเจ็ดร้อยนี่จ้า หลวงพ่อปราณนะคะพี่แน่ นั่งบนครุฑนะคะพี่พิมพ์นี้นั่งบนครุฑนะคะจ้ะเจ็ดร้อยนะจ๊ะเจ็ดร้อยนั่งบนครุฑแล้วก็มีนั่งไก่นะคะพี่นั่งนกนั่งนกพูดผิดจ้ะนั่งนกนะจ๊ะพี่นี่นั่งนกขออภัยนะจ๊ะเจ็ดร้อยสวยๆเลยพี่เจ็ดร้อยต่อมานะคะนี่จ้า เป็นเขาเรียกอะไรอะพี่คะ ตะกรุดนะคะพี่หลวงปู่บุญเนาะมีคำว่าหมงนี่พี่นี่ เจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยเช่นกันนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะต่อมานะคะพี่ เขี้ยวเสือพี่ นี่ เขี้ยวเสือใส่กรอบมาเรียบร้อยแล้วนี่ชิ้นนี้นะคะพี่ขอที่เจ็ดร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยเป็นเขี้ยวเสือนะต่อมานะคะพี่มาชมตะกรุด ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะก้นแมงสาบนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะต่อมานะคะพี่ จะไปที่พระมีราคาสูงหน่อยแล้วนะจ๊ะ เริ่มที่นี่ก่อนเลยพี่นี่นี่อันนี้ได้มาจากคอเขาเลยพี่นี่ หลวงพ่อเจียมนะจ๊ะพี่ นี่ ปีสามศูนย์นะพี่นะนี่ เป็นตะกรุดคู่แบบนี้อักขระชัดเจนแบบนี้พี่ขึ้นคอได้เลยพี่ท่านใดนะเป็นสิทธิ์ของท่านนะพี่นะนี่สวยงาม ชิ้นนี้นะจ๊ะพี่ขออยู่ที่ สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ นี่อันนี้เจ้าของเขาปล่อยให้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะ สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่จ้ะเป็นตะกรุดเนาะต่อมานะคะพี่มาชมสมเด็จก่อนนะคะไล่ไปเรื่อยๆนะคะพี่สมเด็จองค์นี้มีองค์เดียว สวยมากพี่รักเดิมๆแบบนี้เลย เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่พระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ค่ะ สวยงามค่ะพี่องค์นี้นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพี่ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย นะสมเด็จองค์นี้นะคะพี่สวยงามมากเลย นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะนะแจ้งราคาชัดเจนนะคะพี่ต่อรองกันได้นิดหน่อยถ้าผิดพลาดยังไงพี่สามารถสอบถามมาได้นะคะพี่ต่อมานะคะพี่ มาชมเหรียญ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ปีหกศูนย์เหรียญนี้เป็นเหรียญเงินนะคะพี่เงินลงยาด้วยนะคะ นานๆถึงจะได้มาสักทีนะคะพี่เป็นเหรียญเงินลงยานะคะพี่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะพี่สำหรับเหรียญเงินลงยานะคะหลวงพ่อโสธรนะพี่นะ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญสวยๆนะพี่นะไม่น่าพลาดเลยพี่ท่านใดที่ชอบชื่นชอบหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะจ๊ะพี่สวยงามมากเป็นเหรียญเงินลงยานะคะเน้นย้ำนะพี่เป็นเหรียญเงินลงยาขายเงินนะคะพี่ต้องยอมรับว่าเป็นเงินขายงาก็ต้องเป็นงานนะคะพี่เราไม่ย้อมแมวทำอย่างนั้นเราไม่ทำนะคะพี่ค่ะร้านนั้นนะไม่เคยทำแบบนั้นนะคะพี่เราขายเลี่ยมเงินต้องเป็นเลี่ยมเงินค่ะพี่เลี่ยมเงินต้องไม่ใช่แปะตังเลี่ยมเงินต้องเป็นเงินโดยสมบูรณ์แบบเหรียญเงินก็เป็นเหรียญเงินสมบูรณ์แบบเลยพี่นะราคาอาจจะสูงหน่อยต่อรองกันได้นะคะพี่ชิ้นนี้เป็นคชสิงห์นะคะพี่หลวงพ่อหอมวัดซากหมากนะคะ จ้ะชิ้นนี้จะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพี่คชสิงห์ตาแดงหลวงพ่อหอมวัดซากหมากนะคะพี่ศิลปะงดงามเช่นนี้ใต้ฐานมีรอยจานอักขระนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย สำหรับสิงห์หลวงพ่อหอมนะจ๊ะพี่จ้าต่อด้วยพระเลี่ยมเงินแล้วนะจ๊ะพี่ไปที่ เมื่อกี้ก่อนเลยที่ผิดพลาดนี่จ้า หลวงพ่อเกษมเหรียญกองพันนะจ๊ะพี่นี่ เหรียญกองพันนะคะพี่นี่ เลี่ยมเงินนะคะพี่ชิ้นนี้นะคะพี่อยู่ที่ สองพันห้าร้อย อันนี้เป็นเลี่ยมเงินนะคะพี่ สองพันห้าร้อย สำหรับเหรียญกองพัน สองพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่เลี่ยมเงินนะคะพี่ต่อมาเป็นสมเด็จจิตรลดานะคะพี่สมเด็จจิตรลดานะคะพี่ขาสมเด็จจิตรลดาองค์นี้นะคะพี่จะเป็นของ เป็นของเก่าพี่ส่วนมากจะมีใบแต่อันนี้เป็นเลี่ยมเงินนะคะพี่ไม่มีใบเนาะพี่เนาะค่ะชุดนี้นะคะพี่อยู่ที่ สองพันห้าร้อย เช่นกันนะคะพี่นี่สมเด็จจิตรลดานะคะในประวัติศาสตร์เขาจะมีบอกเลยนะพี่นะอ้างอิงหน่อยเนาะเป็นในหลวงรเก้าแจกนะคะพี่เป็นในหลวงรเก้าแจกถึงมีชื่อว่าสมเด็จจิตรลดานะคะ สองพันห้าร้อย นะคะพี่ภาพไม่ชัดเจนยังไงขอภาพเพิ่มเติมได้ต่อมานะคะพี่สวนสี่นะคะพี่มเหสวนสวนสี่นะคะพี่เป็นชินเขียวนะคะพี่แต่เลี่ยมเงินมานะคะราคาจะสูงหน่อยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เช่นกันค่ะชินเขียวนะคะพี่ ฝนสี่ชินเขียวนะคะพี่ นี่จ้ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เลี่ยมเงินหนาๆนี่เป็นเงินรุ่นเก่านะพี่จะหนามากเลยเจ้าของเดิมปล่อยมาแบบนี้ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะสำหรับฝนสี่ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะคะพี่ค่ะนี่จ้ะ แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สวยๆนะคะพี่ เลี่ยมเงินสวยมากยกซุ้มแกะลายด้วยนะคะพี่ สองพันห้าร้อย เช่นกันสำหรับหลวงปู่ทวดนะจ๊ะจ้ะต่อมานะคะพี่พระสมเด็จวัดระฆัง <coughs> องค์นี้สวยงามพี่ถือว่าสวยมากเลยนี่จ้ะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่อักขระชัดเจนเลย สองพันห้าร้อย เช่นกันจ้ะ สองพันห้าร้อย เช่นกันนะจ๊ะพี่ที่โทรเข้ามานะคะรอสักครู่นะนัดไลฟ์พระอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวจะตอบกลับอย่างว่องไวต่อมานะคะพี่เป็นไพลีพินาศเป็นเนื้อเนื้อเงินนะคะพี่เลี่ยมเลี่ยมเงินมาแบบนี้โอ้ยพูดผิดเลย <laughs> เลี่ยมเงินมาแบบนี้ไพลีพินาศนะคะเลี่ยมเงินมาแบบนี้นะคะพี่ เป็นไพลีพินาศนะคะ สองพันห้าร้อย เช่นกันจ้ะ สองพันห้าร้อย เช่นกันสำหรับ อี พี นี้นะต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้นัทหน่อยช่องนัดขายจริงส่งจริงนะคะพี่เปิดช่อง YouTube มาครบหนึ่งปีแล้วนะคะลูกค้าท่านใดสนใจพระองค์ไหนติดต่อนัดได้เลยนะจ๊ะพี่ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า เก้าสิบแปดร้านนัดพระเครื่องสำหรับ อี พี นี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ